พอเราเดินป่ากันมาสักพักหนึ่งนะครับ เราก็เริ่มอยากจะได้อุปกรณ์ที่มันธรรมดาลงง่ายๆเรียบๆนะครับ ที่จะให้เราสัมผัสกับธรรมชาติที่แท้จริงได้มากขึ้น ลดความวุ่นวายของการใช้อุปกรณ์ลงไป นี่ครับ นี่คือเต็นท์อีกหลังหนึ่งที่ผมคิดว่าผมชอบมากเลยสำหรับการไปเดินป่าในบ้านเรา มันชื่อว่า Trom Mesh Cabin นะครับของ Nordisk เป็นเต็นท์ที่ง่ายมาก เป็นมุ้งนะครับ ซึ่งเราสามารถจะใช้ได้ใต้ทาร์ป ที่เรากางกินข้าวกันทำกับข้าวกันล้อมวงกันเรียบร้อย ก่อนจะนอนแล้วก็กางเจ้า Mesh Cabin นี้ขึ้นมา หรือว่าถ้า อากาศดีๆ ไม่มีฝนนะครับ เราก็กางมันโล่งๆเลย นะครับ ไปพายเรือริมแม่น้ำก็กางเจ้า Mesh Cabin เนี่ย แล้วก็นอนชมดาวชมพระจันทร์ไป เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่า Mesh Cabin มีอะไรดีบ้าง นี่ครับคือแพ็กเกจของ Trom Mesh Cabin จาก Nordisk แพ็คเล็กนะครับ แล้วก็น้ำหนักเพียง เก้าร้อย กรัม สำหรับนอน สอง คนนะ ซึ่งก็ถือว่าเบามากนะครับ อันนี้มันไม่มี tarp นะครับ ไม่มีเสา ไม่มี tarp เดี๋ยวผมจะกางให้ดูว่ามันเป็นยังไงครับ Trom Mesh Cabin นะครับ จะมีซองใส่ อุปกรณ์มา ในนี้ก็จะมีสมอบก หก ตัวนะครับ สมอบกอย่างดีเลย เป็นอลูมิเนียม แล้วก็เสาอลูมิเนียมอย่างดีคู่หนึ่ง เดี๋ยวมาดูว่ามันใช้ยังไงครับ ง่ายๆครับ ยึดสมอบก สี่มุมซะก่อน อย่างที่บอกนะครับ Trom Mesh Cabin เนี่ยไม่มีเสามาให้ เราไม่ต้องใช้เสาครับ เราสามารถจะกาง Trom Mesh Cabin ได้หลายแบบมาก เขามีเชือก guide rope ยาวเลยครับมาให้ เราสามารถจะขึงกับต้นไม้ก็ได้นะครับ สองข้างก็ขึงขึ้นไปตึงเลย หรือ จะใช้ trekking pole นะครับ เวลาเราเดินป่าเราจะมีไม้เท้าเดินป่าอยู่แล้ว เราก็เอาเจ้า trekking pole เนี่ย มาเป็นเสาได้ หรือวิธีที่ง่ายที่สุด หรือว่าอาจจะเป็นวิธีที่เราใช้กันบ่อยสุดนะครับ ก็คือ เวลาที่เรากาง tarp แล้วใช้ tarp ต่างรุ่นต่างๆ อาจจะเป็นของ Nordisk Force รุ่นต่างๆ ขนาดต่างๆ แล้วเนี่ย เราก็ เอาเจ้านี่สายนี่ไปคล้องเกี่ยวกับ tarp หรือ flysheet ได้ อันนี้เดี๋ยวทำให้ดู ตอนนี้เราใช้ trekking pole นะครับ เป็นเสากันก่อน นี่ครับ มีเชือก เป็น มาให้นะครับ ก็แค่พันไปที่ trekking pole แล้วตรงนี้ก็มีเชือกยาวเลย ขึงออกไป ปลายเชือกข้างนี้นะครับจะเป็น carabiner ขนาดเล็ก ซึ่งถ้าเรา มีต้นไม้นะครับเราก็ไปอ้อมต้นไม้เกี่ยว ได้เลย ถ้าเราจะใช้กับ สมบกก็คล้องเข้ากับเชือกนี้เลยก็ได้ครับ ที่ปลายเชือก webbing กับ สาย guide rope นะครับ จะมีตัวปรับความยาวของเชือกความตึงของเชือกอยู่ เราสามารถจะดึงมาได้เลยครับ มันจะดึงมาทางเดียว นะครับ ก็จะ ปรับความตึงได้ Tromp Mesh Cabin นี่มีเสาอลูมิเนียมสั้นๆมาให้คู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้ค้ำด้านหลังของเต็นท์เนี่ยให้สูงขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ไม่ตกลงมาคลุมหน้าให้นอนสบายขึ้น มีช่องซ็อกเก็ตให้เสียบเสานี้เข้าไปนะครับ อีกด้านหนึ่งที่เป็นช่องหมุดกลมๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีซ็อกเก็ตพลาสติกให้ใส่ลงไป จากนั้นเราก็ดึง เชือกนี้ออกมานะครับ ปักสมบก แล้วก็เช่นกันตรงนี้ก็มีตัวปรับความตึงนะครับ ให้ตึงให้หย่อนได้ อันนี้ก็จะ ยกสูงขึ้นมาทำให้นอนสบายขึ้น นี่นะครับ ประตูหน้าเปิดกว้างโล่งเลย เข้าออกง่ายขนของเข้าของออกง่ายมาก ยาวสองเมตรยี่สิบเซนนะครับ กว้างหนึ่งเมตรสามสิบห้า เหลือเฟือครับ เราสามารถจะเอาของวางทางปลายเท้านะครับ แผ่นรองนอน ไซส์ large เลยให้ไซส์ large เลย นะครับคนละอันนะครับ พื้นที่คนละหกสิบห้าเซน นอนแล้วก็ ยังมีที่เหลือเหลือเฟือครับ เป็นเต็นท์ที่มีพื้นที่ headroom ค่อนข้างดีครับ เรานั่งตัวตรงได้สบาย มี ด้านหลังเนี่ยก็ยกสูงขึ้นมา มีเสาค้ำทำให้ไม่ ตกลงมาใกล้หน้าเรานะครับ ด้าน มุมนี้ก็มีช่องสำหรับ วางของเสียบของเช่นไฟฉายหรืออะไรต่างๆ อีกด้านนะครับ คือด้านนี้ก็มีประตูครับ ถ้าเรากาง tarp เป็นสามเหลี่ยม กันฝนมากๆนะครับ เป็นจั่วตัว A แบบนี้ เราก็สามารถจะเข้าจากประตูนี้ได้ครับ นะครับเนี่ยก็เปิดกว้าง เข้าไปได้จากทางนี้เข้าออกได้นะครับ ถ้าเราขึงเต็นท์ ขึ้นไปกับต้นไม้ หรือว่าขึ้นกับ flysheet ก็จะดีครับ ยิ่งไม่มีเสา trekking pole มาเกะกะทางเข้าออกของเรา เราเลือกได้เราจะใช้ข้างไหน แต่อย่างน้อยมันมีสองประตูให้เลือกครับ วัสดุที่ใช้ทำ Tromp Mesh Cabin เนี่ยนะครับ เป็นวัสดุอย่างดีเลย มุ้งตาถี่มากนะครับสำหรับกันแมลงเล็กๆในป่า ไม่ต้องกลัวมันจะเข้าไปได้ ซิปแข็งแรงมากนะครับ ทุกด้านรอบด้านเนี่ยนะครับ มี ผนังกันลมแล้วก็กันฝน ที่ทำจากไนลอน ripstop นะครับ เคลือบกันน้ำอย่างดีเลย สูงประมาณ สี่สิบเซนติเมตรจากพื้นนะครับ ถ้าเรากาง tarp แล้ว ชาย tarp ลอยขึ้นจากพื้นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าฝนจะสาดเข้ามา เพราะตรงนี้มันกันน้ำนะครับ ที่พื้นเนี่ย ก็เป็นวัสดุ กันน้ำเป็นไนลอนเคลือบกันน้ำอย่างดี นิ่มนวลมาก แล้วก็หนานะครับ ไม่ต้องกลัวว่า มันจะขาดง่าย สังเกตดูนะครับ พื้นเนี่ยจะมีการพับมุมขึ้นมา พื้นตัวกันน้ำตัวนี้กันน้ำได้เยอะมากนะครับ พับมุมขึ้นมาประมาณ สิบเซนติเมตรหรือถ้าน้ำท่วมนองอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ยก็ยังไม่เข้าเต็นท์เรา นะครับ ไม่มีเสียงไม่ใช่ผ้าพลาสติกกรอบแกรบแต่ว่าเป็นวัสดุไนลอนกันน้ำอย่างดีครับ นี่ครับ ก็อย่างที่บอกชื่อบอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็น Mesh Cabin ก็คือเป็นมุ้งรอบเลย เหมาะมากสำหรับอากาศร้อนอย่างบ้านเรานะครับ ถ้าเราจะมี flysheet หรือ tarp อยู่ข้างบนสูงๆเนี่ยมันก็ทำให้การระบายอากาศได้ดีมากรอบทิศเลย ถ้าอากาศดีๆนะครับ ไม่มีฝนนะครับ เราก็กางแค่นี้แหละ แล้วก็ นอนชมดาวชมพระจันทร์กัน เด็ดขาดมาก Trom Mesh Cabin อันนี้นะครับ สามารถจะใช้ร่วมกับ Fly Sheet หรือ Tarp ของ Nordisk รุ่นไหนก็ได้นะครับ อันนี้ที่ผมใช้เนี่ยเป็น Force ห้า Ultra Light นะครับ ตัวเบามาก ซึ่งก็มีความยาว สองเมตรหกสิบเซน พอสำหรับเต็นท์ตัวนี้เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายมากครับ ง่ายกว่ากางเปล่าๆซะอีก ก็คือที่สาย webbing ที่มาจากหลังคาของ Mesh Cabin เนี่ย จะมีตะขอตัวนี้อยู่นะครับ ที่สามารถจะไปเกี่ยวกับเชือก Fly Sheet แล้วก็สามารถจะปรับตำแหน่งได้เลื่อนได้อย่างนี้เลย นะครับ นี่ครับก็เพียงแต่เอาไปเกี่ยวเข้ากับ fly sheet ตรงนี้ แล้วเราก็กางเต็นท์ครับ อันนี้ก็คือเรากาง Trom Mesh Cabin ร่วมกับ Force ไฟว์ นะครับ Force ห้า Ultra Lightweight ของ Nordisk ก็จะพอดีพอดีเลยครับ แต่ถ้าเราเดินทางหน้าฝนแล้วอยากจะได้พื้นที่มากกว่านี้สักหน่อย กันฝนสาดนะครับ ก็อาจจะลองดู Force เก้า Force สิบสี่ นะครับ ซึ่งก็จะมีพื้นที่มากกว่านี้ทำให้เราสามารถจะนั่งทำกับข้าวอะไรได้ด้วย ถ้าต้องการ lightweight ไม่กลัวฝนมากนัก ไม่ใช่ฤดูฝนหนัก ตัวนี้ก็คู่นี้ก็ work มากนะครับ Trom Mesh Cabin จาก Nordisk ครับ เป็นเต็นท์ง่ายๆนะครับ ที่ พอเดินป่ามาสักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็อยากจะได้อะไรง่ายๆแบบนี้แหละ ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนวุ่นวาย เบาเล็กนะครับ พอมากางเนี่ยเราก็ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น ถ้าอากาศดีๆ ฝนไม่ตกนะครับ อยู่บนยอดเขาริมน้ำที่ไหน เราก็กางโล่งๆเลย อากาศถ่ายเทดีเยี่ยมสบาย ชม ดาวชมแสงจันทร์ตอนกลางคืน มองเห็นป่าตอนกลางคืน ดีมากนะครับ ดีงาม ถ้าฝนตกหน้าฝนนะครับ เราก็มี tarp ไปอยู่แล้ว เรามี tarp ดีๆ หุงข้าวทำข้าวกินล้อมวงกันกับเพื่อนเสร็จกลางคืนแล้วก็ค่อยกางเจ้า Mesh Cabin นี่ขึ้นมาใต้ tarp นอนสบายไม่ต้องกลัวฝนถ่ายเทอากาศดีจะร้อนยังไงก็เย็นสบาย นี่แหละครับ Mesh Cabin จาก Nordisk ที่ผมว่าเป็นเต็นท์ในฝันที่ผมอยากจะใช้มานานมากแล้ว ถูกใจมากๆครับตัวนี้